สวัสดีครับ ผมชื่อนายธนกฤต พิพัฒน์รัตนกุล ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ทับสองเลขที่ หก แผนการเรียน วิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ อาชีพที่ผมสนใจนะครับ นั่นก็คือ ทันตแพทย์ ลักษณะของงานนะครับ ให้การรักษาโรคและตรวจสอบความผิดปกติของฟันและช่องปาก ด้วยการศัลยกรรม ให้ยา และวิธีการอื่นๆ ตรวจปากและฟันของผู้ป่วย ใช้เครื่องเอ็กซเรย์และทดสอบตามความจำเป็น เพื่อจะได้ทราบถึงลักษณะของความผิดปกติ พิจารณาผลการตรวจและทดสอบ และตกลงเลือกวิธีการรักษา หารูฟันผุ ทำความสะอาด และอุดรูฟันผุ และถอนฟันที่เป็นโรคหรือไม่ได้ใช้ให้เกิดประโยชน์ พิมพ์ปากและจำลองเหงือก และส่วนอื่นๆของปากเพื่อใช้ในการทำฟันปลอม ใส่เครื่องยึดเพื่อจัดฟันที่มีลักษณะความผิดปกติ หรือแก้ไขให้อยู่ในรูปตำแหน่งที่ถูกต้อง รักษาโรค ฟันปาก หรือเหงือกด้วยการใช้ยาหรือศัลยกรรม โดยให้ยาชาหรือยาสลบ ตามความจำเป็น อาจทำเฉพาะทางในการรักษาอย่างใดอย่างหนึ่งหรือมากกว่านั้นครับ เส้นทางการศึกษาสู่อาชีพ หลังจากจบการศึกษามัธยมศึกษาตอนต้น เข้าศึกษาต่อในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย แผนการเรียน วิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ จนสำเร็จการศึกษาในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก เข้าศึกษาต่อในระดับชั้นอุดมศึกษา ระดับปริญญาตรี หลักสูตรทันตแพทยศาสตรบัณฑิต สาขาทันตกรรมจัดฟัน เป็นเวลา หก ปี เมื่อสำเร็จการศึกษาสามารถเข้าศึกษาต่อในระดับชั้นปริญญาโทและปริญญาเอกได้ หรือรับใบอนุญาตประกอบอาชีพทันตกรรม เพื่อไปทำงานที่โรงพยาบาลรัฐ หรือโรงพยาบาลเอกชน หรือเปิดคลินิกทำธุรกิจเป็นของตัวเองก็ได้ครับ โอกาสความก้าวหน้าในอาชีพทันตแพทย์ ผู้สำเร็จการศึกษาจะต้องใช้ทุนให้กับรัฐบาลในสายงานที่เรียนมา โดยประจำอยู่ในโรงพยาบาลของรัฐ และสถานพยาบาลต่างๆ เป็นเวลา สอง ปี เพื่อใช้ทุนแล้วจะทำงานประจำต่อไหนในหน่วยงานของรัฐ หรืออาจจะไปศึกษาต่อในระดับชั้นปริญญาโทและปริญญาเอก หรือเป็นอาจารย์สอนในมหาวิทยาลัย หรือประกอบอาชีพอิสระ โดยตั้งคลินิกรักษาส่วนตัว หรือทำงานในโรงพยาบาลเอกชนก็ได้ครับ ถ้ารับราชการต่อ ก็จะได้รับเลื่อนตำแหน่ง ตามระเบียบของทางราชการ เช่น เป็นหัวหน้าภาควิชา เป็นต้น บุคคลที่เป็นไอดอลของผมนะครับ นั่นก็คือ ดรสุนินพล หรือคนที่รู้จักในนามของซูเปอร์ด็อก เหตุผลที่ผมเลือกดรสุนิน เป็นคนที่ทำให้ผมรู้จักกับอาชีพทันตแพทย์ เป็นบุคคลที่เป็นไอดอลของใครหลาย ๆ คน มีชื่อเสียง มีความรู้ความสามารถ และเผยแพร่ให้กับผู้คนมากมาย มีความมานะอุตสาหะในการทำงาน ใจดีและน่าเชื่อถือได้ครับ ขอบคุณครับ